วันนี้ได้ข้อมูลมาก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างผมต้องมาพูดให้ FC เข้าใจนะครับ บางสิ่งบางอย่างผมจะมาพูดให้ FC เข้าใจ แล้วก็คนที่ไม่เข้าใจก็ช่างมันเถอะ เอาจริงนะ ผมจะมาพูดให้ FC เข้าใจในเรื่องที่ผมจะพูด แต่ถ้าใครเสือกไม่เข้าใจก็ช่างแม่งเถอะ มึงไม่เข้าใจก็เรื่องของมึง แต่กูจะพูดให้ FC กูเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวจะ เอ้ย FC ฝั่งพระเอกกับนางเอก มึงหยุดแดกข้าวได้แล้ว มึงทิ้งช้อนได้เลย แล้วมึงมานั่งฟังกูพูดเดี๋ยวนี้ 3 ทุ่มแล้วพวกมึงยังมานั่งแดกหาอะไรอยู่ นั่งฟังกูไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ ได้ยินบ่หูนะ ฝ่ามือแหลกกกหูจักบาทได้ยิน <laughs> แล้วทีนี้เวลาน้าแตพูดหาอะไรไป มึงก็ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพราะอะไร สิ่งที่ผมพูด ก็เหมือนว่าไอ้พวกสารเลวพวกนี้มึงจะแกล้งโง่นะ พวกมึงแกล้งโง่หรือเปล่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันเนี้ยนั่งฟังคลิป จะเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย เขาจะฟ้องกูไหมเนี่ยฮะเอาอย่างนี้ เดี๋ยว <laughs> ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บางคนเขาก็เรียก บางคนเขาก็เรียกว่าสางเขียว บางคนเขาก็เรียกว่าแหล่ตาเป็ด อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะ แต่จะมาเล่าให้ฟัง ได้ยินข่าวเข้าหูมาเนี่ย บอกว่าอย่างไร ใครเลี้ยวตัดหน้าใคร ฮะ ใครเลี้ยวตัดหน้าใคร ใครจะเฉี่ยวใคร อันนี้ผมไม่สนใจ แต่ที่ผมสนใจคืออะไร พวกมึงสาระแนใช่ไหม ไอพ่อพระเอกนางเอก บอกว่า โอ๊ย วันนั้นเนี่ย คนที่ขับรถไปเนี่ย ไม่ใช่พระเอกขับรถไป แต่เป็นคนอื่นขับรถไปใช่ไหม เอาตรงๆ ผมพูดกับทุกท่านที่อยู่ในช่องน้าแตเนี่ย 3,000 กว่าท่านเนี่ย เวลาไปอบรม สอบใบ ขับขี่เนี่ย สอบใบขับขี่เนี่ย น้าแตเนี่ยไปอบรม น่าจะ3รอบแล้วนะ3รอบแล้วไปต่อใบขับขี่นี่นะ ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เราเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของรถเนี่ย เวลาขับไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็จะแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะแค่1กระทงอาจจะไปทำรถเขาเสียหายโน่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปหรือว่าขับรถชนคนตายก็ว่ากันไปเรารับผิดชอบเต็มๆแต่เมื่อไรก็ตาม แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม เราเนี่ย เอากุญแจเนี่ย เราเอากุญแจเนี่ย เอาไป ให้คนอื่นขับรถของเรา แทน แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ เกิดชนกันโน่นนั่นนี่ คนที่เป็นเจ้าของรถ คุณต้องรับผิดชอบ2เด้ง นี่คือสิ่งที่ผมไปอบรมมา เข้าใจไหมได้ยินบ่หูน่ะ หมาตัวใดมันสิขับกะสาง เข้าใจบ่ ฟังแล้วเอาไปคิด มึงจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนขับก็ช่างรถพ่อพระเอกเขา แต่ถ้าขับไปชนหรือขับไปมีปัญหากับคนอื่นมึงต้องถามว่าไอ้คนที่ขับไปเป็นเจ้าของรถหรือไม่ มึงไปอ่านกฎหมายเรื่องกฎจราจรนะบัดนาว ผมไปอบรมนี่3รอบแล้วต่อใบขับขี่นี่นะ คนถ้าผมเป็นเจ้าของรถผมขับไปชนคน ไปชนคนนั้นคนนี้โอเคกูรับผิดชอบเพราะผมเป็นเจ้าของรถ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเขามาเอากุญแจคุณเนี่ยแต่แม่งเสือกไปขับรถชนคนนั้นคนนี้ซึ่งเป็นคุณเป็นเจ้าของรถ ก็แสดงว่าอะไร คุณเนี่ยให้คนอื่นขับรถของคุณไปทำก่อเหตุโน่นนั่นนี่ทำให้คนอื่นเกิดอะไร เกิดความหวาดระแวงโน่นนั่นนี่เจ็บบาดเจ็บเสียชีวิตโน่นนี่คุณต้องรับผิดชอบ2เด้ง ไปอ่านแล้วพวกมึงจะฉลาดแล้วอย่า มาสารเนทำคอนเทนต์อีกนะ มึงอย่ามาสารเนทำคอนเทนต์อีก นี่คือกฎกติกาของ เนี่ยประเทศไทย ใช่ไหมล่ะโอ้ยจะบอกว่าคนนั้นโอ้ย YouTube ขับไป ถ้ามึงพูดอย่างนั้นนะผมบอกเลยนะขึ้นศาลไปเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยมึงเต็มเต็มมึงเต็มเต็มเลย เอาจริงๆถ้ามึงขึ้นศาลไปมึงเต็มๆเพราะมึงขับรถคนอื่น แล้วรถของใครรถของพ่อพระเอกถ้าเป็นรถของพ่อพระเอกมึงต้องรับผิดชอบ มึงจะนั่งอยู่บ้านสวดมนต์ก็ช่างมึงเพราะมึงต้องรับผิดชอบเพราะมึงมอบสิทธิ์อำนาจให้กับคนอื่นขับรถมึง แต่ถ้ามึงขับรถไปมึงก็ต้องรับผิดชอบอีกเหมือนเดิม เข้าใจไหม ได้ยินโมโหนะ เวลาไปสอบใบขับขี่เดี๋ยวมึงอ่านไหมกฎหมายกฎจราจรมึงอ่านหรือเปล่า ฮะ ได้ยินโมโหนะ เอา มึงเนี่ยอ่านไหม อ่านกฎข้อนี้ไหมเคย มึงไปสอบไหมนะมึงซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าวะเฮ้ยฮะ มึงไปสอบ มึงได้สอบไหม ผมยังงงอยู่ว่าเอ้ามันไม่แปลกใจ ไม่เป็นเรื่องน่าแปลกใจเลยทำไมเขาถึงไปลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความไว้ เพราะอะไร ถ้าคนอยู่ในรถไม่ใช่เจ้าของรถมึงขับน่ะ ขับรถคนอื่นมามึงก็ผิดแล้ว กวกชาย มึงขับรถคนอื่นมาไปก่อเหตุโน่นนั่นนี่ชนโน่นนั่นนี่มึงก็ผิดแล้วมึงขับรถคนอื่นซึ่งอยู่ใน เนี่ยอยู่ใน ใบขับขี่อยู่ในสมุดเขียวน่ะมันไม่ใช่รถของมึง แต่อาจจะเป็นรถของพ่อพระเอก เนี่ยผมถามเลยว่ามึงขับรถคนอื่นไปชนมึงก็ผิด แล้วพ่อพระเอกถ้าพ่อ พระเอก อนุญาตให้มึงขับรถของตัวเองไปส่งคนนั้นคนนี้แล้วเกิดอุบัติเหตุไอ้พ่อพระเอกมึงต้องรับผิดชอบ เข้าใจกฎหมายบ้างไหมเนี่ยฮะ แล้วไปสมัครมสทไปสมัครเรื่องกฎหมายหาพระแสงคอเงาอะไรกูถามหน่อย มึงไปสมัครเรียน มึงไปสมัครเรียนเรื่องกฎหมายแต่มึงไม่เคยอ่านกฎหมายเลยนะบัดนาว นู่นไปนู่นออกลงออกเหล็กโอ้ยหนอปึกตายแมงแถว นี่กินบ่หูน่ะ ฮะ เรียนกฎหมายหาสิแตกหยังมึงไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลย โอ้ยหนอ นี่ โอ้ยอันนี้จริงเมื่อคืนนี้นะแต่ก็ฟังอยู่ ขับรถอะไรวะไปเฉี่ยวรถคนตัดหน้าหรืออะไรผมก็ถ้านะแต่ยังไม่รู้ความจริงนะแต่จะไม่ฟาดหรอกผมบอกเลยผมจะไม่พูดอะไรแต่อันนี้จริงนะ รถน่ะใครจะปาดหน้าไม่ปาดหน้าใครจะชนไม่ชนน่ะผมบอกเลยว่า หมาตัวใดมันขับรถกูถามเนี่ย ฮะ หมาตัวใดมันขับรถตู้ไป นะสิเป็นรถตู้หรือรถกระบะกะสร้าง ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ผมถามหน่อย ถ้าไม่ใช่พ่อพระเอกอ้าวนั่นเนี่ยสองเด้งเลยนะ คนที่ไปแจ้งความผมบอกเลยคุณสบายใจได้นั่นคือสองเด้ง สองเด้งเน็ตเน็ต ไม่ใช่ป๊อกป๊อกหนึ่งป๊อกสองนะไม่ใช่ป๊อกเด้งนะอันนี้สองเด้งนะ อันนี้สองเด้งเพราะอะไร รถของคุณเสือกเอาให้คนอื่นไปขับแล้วเขา ไปทำไม่ดีไม่ร้ายไปทำให้คนอื่นเขาแบบเกิดภาวะพะวงโน่นนั่นนี่ ถ้าเขาเกิดเป็นอันตรายเกิดขึ้นน่ะ มึงอะสองเด้ง ไม่ว่ารถตู้หรือรถกระบะมึงสองเด้งเลย เอาจริงๆถ้ารู้ตัว ว่าตัวเองทำผิดกฎจราจร หรือไม่ผิดกฎจราจรฟังให้ดี จอดรถ ตีไฟเลี้ยวซ้ายหรือกดไฟฉุกเฉิน แล้วลงจากรถ ไปยกมือสวัสดีสวัสดีและขอโทษเขามันจบเลย เข้าใจไหมล่ะ มึงได้ยินบ่หูน่ะ มึงจะขับรถเทวดามาจากไหนก็ช่าง